สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้ผมจะมาเปลี่ยน ประกอบมันเปลี่ยนครับ ประกอบดอก ลำโพงเสียงกลางเพิ่มครับ ใบนี้ก็ซื้อมาไว้โดนแล้วครับแต่ว่าไม่มีดอกใส่ ก็ผมได้จัดเสียงแหลมครับ เสียงแหลม KANE ชนะเลิศ Mark 3ครับ แต่เสียงมาใส่นี่กำลังใส่อยู่นี่ ที่ผมประกอบใส่คลิป EP ที่แล้วนะครับ ดอกละ1,590 บาทครับ ปาก PS 9.5 คูณ 9.5 กับ500 บาทนะครับก็ตก 2,090 บาท ประมาณ 9,100 กว่ารวมค่าป่า กำลังประกอบใส่ตู้ ฮอนโหลดช่างอีทครับ1+1
ชนะเลิศ
ชนะเลิศ เวอร์ชัน3แล้วก็เสียงกลางครับ 12 นิ้ว ผมได้ ล่องนะครับ ล่องซื้อตัว KANE เล็กพริกขี้หนูครับ KANE เล็กพริกขี้หนู จึงลองฟังเบิ่งนะครับว่าเป็นจังไดแนวเสียง เล็กพริกขี้หนูนี่ก็ราคา คันจำบ่ผิดกัน 1,590 บาทคือกัน นะครับกับดอก 12 นิ้วครับ ที่ประกอบใส่นี่เดี๋ยวจะได้หาหนูหาน็อตนะครับมายิ่ง มื้อนี้ก็จะไปตั้งเวทีเครื่องเสียงครับ กับงานรำวงชาวบ้านนะครับไหลเลยครับเป็นงานไหล รำวงชาวบ้าน13 14 15เลยครับ แต่ว่าอยู่คนละจุดนะครับ อยู่คนละหมู่บ้านนะครับ นี่คือ ดอกเสียงกลางครับ12 นิ้ว ก็ใส่ KANE ครับผม คิดว่า KANE นี่ ราคามันประหยัดดีนะครับแล้วก็โทนเสียงผมก็โอเคอยู่ผมมักอยู่ สำหรับชนะเลิศนะครับแต่ว่าตัวนี้ รุ่นนี้มาใหม่ครับ KANE พริกขี้หนูว่าซั่นครับ500 วัตต์ครับ ก็สูงกว่า ชนะเลิศอยู่50 วัตต์แต่ว่า ชนะเลิศจะแพงกว่าครับ ดอกละ2,000 1,890แต่ตัวนี้1,590ครับ ความดังของ พริกขี้หนูกับ 97.5 dB ครับน้อยกว่าชนะเลิศอยู่ นะครับแต่ว่าวัตต์หลายกว่า ก็เลยเอามาลองเบิ่งกันนะก็เลยจัดมาเบิ่ง เพื่อว่าแนวเสียงดีหรือจังใดบ่ดีจังใดก็จังว่ากันไหม กับการออกงานจริงนะครับ เพื่อหลายท่าน หาข้อมูลอยู่ครับ ดอกละ1,590 บาท KANE พริกขี้หนูนะครับเห็น บางท่านนะครับว่าเสียงโอเคอยู่นะครับก็เลยเอามาจัดมาเบิ่ง นะครับกับ เนี่ยเสร็จละไอ้กับ นี่ครับกราฟ โอ้ผมบีบไปแล้วเดี๋ยวนะ เดี๋ยวออกมา นี่คือกราฟเสียงที่เขาวัดค่าออกมาแล้วนะครับ กล้องกับโฟกัส นี่ครับ เดี๋ยวรอกล่องโฟกัส นี่ครับคือกราฟเสียง ก็คือไปย่าน mid high นะครับ mid high ค่อนข้างหลายอยู่นะครับ mid high เพิ่นบอกว่าเสียงออกค่อนข้างใสครับ
12 นิ้ว1,000 วัตต์
นี่คือกราฟที่เพิ่นวัดค่ามาจากโรงงานนะครับ
1,000 วัตต์
นี่เขาจะตอบสนองย่านความถี่ นี่อยู่แถวนี้ครับ ผมก็บ่รู้ว่าค่าเท่าใดนี่มันตัวน้อยครับ แต่อยู่200ขึ้นแน่นอนแล้วครับนี่อยู่แถวนี้ ตอบสนองย่านความถี่ไปจนถึง นี่แถวนี้ครับแล้วก็ย่านเสียงแหลมก็ยังมีอยู่นี่ครับ สเปคเขาต้องเขียนไว้แน่นอนครับว่าจากเท่าใดฮอดใด พีคที่1,000 วัตต์ครับตัวนี้500 วัตต์พีคที่1,000 วัตต์ก็ถือว่า เคเลยนะครับโมเมนต์มันสิเหมาะสำหรับกับเฮ็ดดอกซับ12 นิ้วว่ะ เอานี่กระเบื้องกันครับนี่เดี๋ยวจะประกอบใส่ในนี่ด้วยครับ นี่นะครับมองที่จะประกอบ ใส่ด้านหลังแบบนี้เลยครับเสียงแหลมก็ใส่ด้านหลังครับ ก็สิได้ไปทดสอบเสียงมือนี้แล้วครับจังรับชมรับฟังกัน กับการออกงาน กันต่อไปครับ นี่เป็นตะแกรงนะครับที่ผมสั่งเฮ็ดมา ให้ช่างก่อนโคราชครับสั่งเฮ็ดให้ ตะแกรงปั๊ม เจาะซื้อนะครับผมเจาะซื้อเป็นซื้อผมครับป๋าร๊อค แผ่นละ นี่ครับแผ่นละ500 บาทครับ
โอ้ไปกันเลย500โลโก้ขายโลโก้
<laughs> แผ่นละ500 บาทเนี่ย
แผ่นขายโคโลโก้
นี่ผมปั๊มเป็นซื้อผมนะครับ ป๋าร๊อคครับ
ขายโลโก้
จริงว่าอยากปั๊มเป็นภาษาไทยนั่นแหละแต่ประเทศเป็นภาษาไทยบ่ได้ครับ จะได้ภาษาอังกฤษ
เอ้ยนอนเอา
แผ่นละ500ของเดิมเป็นตะแกรงฉีกครับ
แม่หาพัดลมมาเปิดเลยนอน
ของเดิมจะเป็นตะแกรงฉีกแล้วมันบักมือครับแล้วมันเก่าพร้อม มันเก่าแล้วต้อง มันบ่งามครับก็เลยได้โอกาส สั่งมาเลยนี่ครับ ใบละแผ่นละ500 บาทพุ่นเด้อครับ นี่แหละตู้ดีๆตู้ งามๆ มันแพงพออย่างนะครับ 2-3 พันพออย่าง แต่ตะแกรงนี่ก็ปาไปแล้ว500ครับ เราสิเล็กครอบเล็กยังอีกนะครับ กำลังประกอบกันครับ ประกอบดอก เดี๋ยวจะหาสายลำโพงมาบัดกี่ มื้อนี้ก็จะออกเดินทางครับไป ดงงามนางงามครับโรงเรียน เพิ่นสิจัดผ้าป่าเฮ็ดรำวง ชาวบ้านนะครับมื้ออื่น ก็จะมีทำบุญตักบาตรแต่เช้าก็เลยจำเป็นต้องไปตั้งมื้อนี้ครับ เพิ่นอาจจะใช้ เสียงจากเครื่องเสียงเวทีนี่นำ ในการทำบุญตักบาตร หรืออาจจะมีพระมานั่งทั้งเวทีก็เป็นไปได้บอกบ่ถือครับมื้ออื่น ตอนนี้ก็บ่ทันได้ไปไปแล้วก็สิรู้หน้างานต่อไปครับ งานนี้ผมบอกเลยครับ ผมรับ 15,000 บาทครับ ท่านใดว่าแพงก็ มันก็แล้วแต่เขตครับ แล้วแต่เขต 15,000 บาทได้หยังเวทีเครื่องเสียงครับ12 คูณ 12แล้วก็นักร้องชายหญิงครับ นักร้องย้อนยุคครับ เป็นรำวงก็ต้องร้องเพลงย้อนยุคครับบ่ว่าจะเป็นชมทุ่ง เดินดงอย่างแน่ล่ะหลายครับสายเปสายใจ เป็นเพลงเก่านะครับ แต่เป็นแนว สามช่านะครับเอามาเฮ็ดดนตรีสามช่า จังเบิ่งกันครับถ่ายให้เบิ่งอยู่ดอกมื้ออื่นก็ได้ มื้องาน มื้อนี้ครับเบิ่งกัน ประกอบตู้เสียงกลางแหลมเพิ่ม อีกไปพังๆครับ นี่วิธีต่อครับ เอาง่ายๆบ้านๆเลยครับผมบ่ได้พิถีพิถันบ่ได้ซีเรียสตรง แบบนั้นแบบนี้นี่พ่วงกันมาแบบนี้เลยครับง่ายๆเลยครับ
หมดแล้วบ้าง
พ่วงมาแบบนี้เลย แล้วก็ต่อมาใส่สเปคคอนครับ บ้านๆ นี่กำลังต่ออีกตู้หนึ่งครับ เดี๋ยวสิลองเสียงให้ฟังเบิ่งนิดจักนิดจักหน่อยครับ เสียงมันติดใสสำใดต่อตรงนะครับ ต่อตรงผ่านแอมเลยครับเปิดโทรศัพท์เสียบเข้าแอม แนวเสียงสิเป็นจั่งใดออกดีบ่ ใสบ่ก็จั่งเบิ่งกันครับ เพราะว่ากราฟของเขาออกมาน่ะมันค่อนข้างที่จะใสครับ12 นิ้วคือกันครับค่อนข้างที่จะใส สำหรับกราฟนะครับ
ติดเว้ย ว่าสายไฟมันเอาใหม่เส้นใหม่ดีกว่า
มาหาน้องฟังประคองความหาให้สดใส ย่านแต่น้องคนนี้บ่เห็นใจเล่นติบายยากจน คนบ่ มี
เสียงใสดีนะครับ
อ้ายจะหาเงินทอง มาขอแต่งถ้าดองแพงอ้ายพร้อมจะไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ขอบคุณนะครับ ขอเสียงผู้สาวทาสวรรค์นะครับ ได้มาพบคนงามเสื้อสาวเลโอสาวเลบ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญ พบในงานผ้าป่าสามัคคี คอยเนื้อคู่เจ้าอยู่แห่งหนใดบุญบ่ลายไม้ไว้ก็บ่ได้ จากใต้จดเนื้อ ลบเมื่อเหลือใจ แม่เจ้าภาพครับ ทักทายสบายดีพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบอลครับแม่เจ้าภาพเมื่อนี้ดีใจหลายครับผมอ้าว เหมือนบุญบันดาลไอ้พบปานสาวเท่า อายุเจ้า40ไปยังแหง งามสำเภาสาวเจ้าปากแดงแดง ย่ำน้องแต่งเสน่ห์แรงแทงใจ ขออนุญาตพอเจ้าภาพออกกล้องหน่อยครับครับพ่อสุรัตน์นะครับนี่พ่อเจ้าภาพใหญ่เขานะครับเนาะดีใจหลายเด้อครับเป็นบุญหายายบวชลูกไส้น้ำพ่อ ครับขอบคุณหลายๆครับผม หากได้พบตอนเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด บุญพลายถึกใจคักมักสาวเทา เอ้าห่างเลิกใหม่ไปสิไม่เอาต้องส่งแสนแน่นในเตียงโอ้เจ้าโอวาสนา น้ำพายเอา ค่อยมักสาวเท่าบ่ได้เจ้าบ่คงแปลกตา
สองใบครับบัดนี้ ใบนี้ครับใบนี้สองใบ <laughs>
เอ้าเหมือนบุญบันดาลได้พบปานสาวเท่าอายุเจ้า40ปลายไปยังแหง งามสำเภาสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องเป่งเสน่ห์แรงแทงใจ สาวสำนี้40 ปีก็ยังโจ สาวสำนี้50 ปีก็ยังโจ60ก็มี สาวสำนี้60 ปีก็ยังโจ หากได้พบตอนเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด บุญปลายถึกใจคักมักสาวทา เอ้าห่างเลือใหม่ว่าอายสิไม เอา คงส่งแสนแม้นในเคียงคู่เจ้า โอวาสนา บ่มีเงินน้องก็ยังให้
สำหรับคลิปนี้ครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับ
เรา
ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะขนของขึ้นรถแล้วก็เดินทางไปงาน
เก็บเปิดเปิดสาวบ้านเพิ่นขายเหล้า
กันต่อไปครับสำหรับ
มักนอนเจ้าขายเหล้าบ่เอาเงิน
คลิปเครื่องเสียงกลางแจ้งก็สิเริ่ม มีให้ได้รับชมกัน
ใจดีดีอีหลีสาวบ้านเพิ่น
ในระยะช่วงสงกรานต์นะครับ ตอนนี้ก็ทดสอบเสียงกัน
บ่มีเงิน
จังใดก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์
น้องก็ยังให้ มา
กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปจากผมครับป๋าร๊อคฅนทำเพลงครับ
คนโสดมีบอกขอเสียงคนโสดนะครับ
พอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปเกี่ยวกับเครื่องเสียง มีให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆครับ ไปแล้วครับ จวดที่เราสวัสดีครับ
เก็บเปิดเปิดสาว